สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ตาอ้วนช่วงเย็นนะครับ จะพาทุกท่านมาโรงเรือนเพาะชำนะครับ มาดูกล้ามะเขือครับมะเขือเปราะนะครับมะเขือม่วงไข่เต่าอะมะเขือเปราะนี่ก็คือน้ำหยดราชบุรีฮะ มะเขือม่วงไข่เต่านะฮะมันเม็ดจากเพชรบุรีฮะแล้วก็มีพริกฮอตนะฮะ พริกฮอตพริกหอมหอมกาญนะฮะแล้วก็พริกมันฮะพริกมันหยกสวรรค์แล้วก็พริกหยวกฮะพริกหยวกมณีการไปดูกันครับว่าต้นโตขนาดไหนแล้วครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะสั่งจองสั่งเพาะก็ติดต่อได้ที่ร้านตาอ้วนนะครับสามแยกทุ่งหลวงซอย37หรือ บ้านตาเล็กนะฮะร้านตาเล็กสาขาบ้านหนองน้ำใสครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับผม มะเขือ อันนี้มะเขือเปราะครับน้ำหยดราชบุรีพร้อมปลูกแล้วนะครับเนี่ยต้นกำลังสวยครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเอามะเขือเปราะน้ำหยดราชบุรีฮะ กำลังสวยนะครับนี่ฮะ มีทั้งหมด20 ถาดนะครับเนี่ยอันนี้ก็พริกหอมฮะ พริกหอมกำลังออกมาประมาณสัก15 วันก็จะได้ฮะ จะได้เพาะได้แล้วปลูกได้แล้วอันนี้ก็พริก ฮอตนะครับนี่กำลังสวยเลยครับประมาณ40 ถาดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สั่งจองไว้ก็เดี๋ยวเอาไปส่งให้นะครับเนี่ย พริกฮอตกำลังสวยครับกำลังงามเลย นี่ฮะนี่40 ถาดครับ ตะวันฮะมีกล้าพริกปุ๋ยยากล้าพริกครบทุกอย่าง นี่พริกหยวกครับนี่พริกหยวกมณีการนะครับกำลังสวยครับนี่ พริกฮอตนะฮะ นี่พริกอะไรฮะเนี่ย นี่พริกหยวกนะครับพริกหยวก กำลังสวยเลยครับนี่20 กว่าถาด นี่พริกมันหยกสวรรค์ นี่ครับหยกสวรรค์ครับ กำลังสวยครับ ใครต้องการจะสั่งจองรีบสั่งนะครับของมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีรอแล้วนะครับผม ติดต่อได้ที่ร้านตะวันนะครับ นี่ฮะมีเยอะแยะเลยฮะพร้อมปลูกนะครับผม ใครสะดวกที่ไหนติดต่อที่นั่นนะครับ